มาดูการซ่อมรถให้ป่าไม้ครับ โดยช่างเตี้ยครับ เอามาซ่อมให้ ส่งช่างซ่อมมาซ่อมให้ป่าไม้ครับ ไม่คิดมูลค่า ซ่อมไป ซ่อมไปกี่คันแล้วนี่ ฮะ
ห้า หาคัน
ห้าคัน เหลืออีกสามคัน
สาม สี่อยู่บึงแกงคันหนึ่งนนคันหนึ่งหาหกคัน
สี่คัน อืม โอ้คันใหญ่อีก จะซ่อมให้เสร็จ ให้ ป่าไม้ได้ใช้งานต่อครับ
มีเครื่องคิดเลขอย่างดีไปก็เครื่องเลขเครื่อง
เราจะไปดูอุณหภูมิกันนะครับตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วครับ
ก็ก็เอาไอ้ตัวที่มันแผ่ออกไปแหละ
อุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่
มาคำนวณการเคลื่อนที่อะตอม
เนี่ย
ว่าเคลื่อนที่เท่าไหร่เคลื่อนที่ด้วยไประไปแผ่เท่าไหร่อ่า
ครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่
ออกไปกี่
ใช้หลักที่ตัวนั้นเนี่ย
กี่มิล
สิบเจ็ดองศา
อืม
สิบแปดองศาครับ
แต่ว่า
นี่กลางวันนะครับ สิบโมงครึ่ง
แต่ว่า
เมื่อคืนเหลืออยู่
อันนี้อันนี้
สิบสององศาครับยังหนาวไม่เท่าไหร่
อ๋อ รู้ภาคปฏิบัติแต่ไม่ได้ภาคอริยะ
ที่เคยมาก็ประมาณ สี่ องศาครับ เต็มที่เลย แต่น่า น่าจะมีหนาวกว่านี้อีก แต่
แล้วคำตอบมันก็
จังหวะที่ผมไม่ได้มาครับ
แต่มันแค่
วันนี้อากาศกำลังดีนะครับ
ว่าไปนะ
ศูนย์เพิ่มหนึ่งตัวสองตัวสามตัวใช่ใช่ศูนย์เลย
อ่าใช่ดิ
แล้ว มีเครื่องคิดเลขโคตรดีก็เหมือนเดิม
เอาเข้าคนเราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คำนวณได้ว่าตัวท้ายน่ะถูกต้องแต่ไอ้
ร้อนแห้งอยู่ได้ต้อง ต้องเมา สูตรหรือไม่สิยางพาตรงนั้นน่ะบักเงียบอ่ะรอเก่าดิน่ะ บักเลย ครับ
โอ้ตายอยู่ครับ
มันจะเกี่ยวง่ายกว่าละมื้อเนี่ย
ลบครับลบไม้ครับ เฮ้ย
มันแยกตัวมาตัวเดียวเลย
นี่แหละ นี่แหละครับ ขอบคุณครับพอครับ เฮ้ย ลุกลุกขึ้น
อ่ะสุดยอด
ไม่เก็บผักไปกินกับลาบเป็ดเหรอครับนะ นี่ใบไม้หญ้าอะไรเนี่ย
นี่มันบินมาจากไซบีเรียเลยเนี่ย เป็ดกา
คนเดียว นี่แหละ ย่าเลย นี่แหละเอาเอาเนี่ย หรือว่า ถ้าอยู่มุมนั้นแหละ ครับ แต่ถ้าแต่งตรงนี้เอาให้มันบังให้มันให้มันเข้าไปในเนี้ย
ถ้ามาปรับกิ่งเขา
อ่าปรับตรงนี้ แต่ที่ปักเนี่ยก็โอเค แต่ตรงเนี้ย ดินมันอ่อนตัวนะสำคัญที่สุดเลยตัวเนี้ย ตอกเสาเข็มเยอะๆนะ
อืม ไม่ตอบ
ตอกเสาเข็มเยอะๆโอ้แผลไม่ได้ตอก
ตีแผ่เลย
แผลเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอาอา
เสาเขียวมันมองไม่เห็น
แล้วก็คือหา
นี่ลงมา
เนี่ยความเครือเนี่ยความเครือ
กวาวเครือดำ ออกดอกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่